นายสาธิตวงศ์หนองเตย นายเทพไทยเสนพงศ์ นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ และนายอันวาสาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ร่วมแถลงจุดยืนถึงการลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล ว่าภาพรวมการชี้แจงข้อกล่าวหาของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีก ห้า คน พรรคประชาธิปัตย์ไม่ติดใจในคำชี้แจง แต่ที่ติดใจคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ยังชี้แจงไม่ชัดเจนในหลายประเด็น โดยเฉพาะเรื่องคดีในประเทศออสเตรีย วุฒิการศึกษา ซึ่งได้มีการประชุมถกเถียงกันว่าจะลงมติอย่างไร ถือเป็นครั้งแรกของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะมีการลงมติภายในพรรคก่อนโหวตในสภา โดยที่ประชุมมีมติไว้วางใจร้อยเอกธรรมนัส ยี่สิบสี่ เสียง ไม่ไว้วางใจ สิบเจ็ด เสียง ซึ่งตนและสสอีก สาม คนเป็นตัวแทนของ สิบเจ็ด เสียงที่ไม่ไว้วางใจ แต่เมื่อมติพรรคเป็นอย่างไรก็พร้อมปฏิบัติ ทั้งนี้สิ่งที่ต้องการสื่อสารไปยังนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีคือการไว้วางใจจะฟังเสียงในสภาอย่างเดียวไม่ได้ จำเป็นต้องฟังเสียงประชาชนภายนอกด้วย และขอให้นายกรัฐมนตรีทบทวนให้รอบคอบ เพราะหากยังมีการกังขาจากสังคม ก็กังวลในเรื่องของภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่มีความเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีด้วย
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในพรรคเองมีการยกเหตุผลขึ้นมาว่าควรจะลงมติกันอย่างไร สสจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนค่อนข้างมาก ในพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าการชี้แจงข้อกล่าวหาฝ่ายค้านของร้อยเอกธรรมนัสนั้น ยังไม่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีที่ประเทศออสเตรเลีย ประเด็นเรื่องของคุณวุฒิการศึกษาและประเด็นอื่น แต่ว่า ในพรรคก็มีการยกประเด็นเรื่องอื่นๆขึ้นมาเพื่อที่จะ ถกเถียงกันว่าควรจะลงมติอย่างไร ในที่สุดแล้ว นับเป็นครั้งแรกของพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าควรจะไว้วางใจ ยี่สิบสี่ เสียง ไม่ควรไว้วางใจ สิบเจ็ด เสียง ซึ่งถือว่าเป็นเสียงที่ค่อนข้างมากไม่ไว้วางใจ พวกผมเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด เสียง ที่เห็นว่ายังไม่ควรไว้วางใจร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า